ตัวที่สองในตระกูล เอช ไอ ดี Lamp ก็คือ Metal Halide นะครับ ก็เป็นหลอดในกลุ่มของไอประหลอดแรงดันสูงนะครับ มีขนาดให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ไปจนถึง สองพัน วัตต์ อันนี้คือกำลังไฟฟ้ามันนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพัน วัตต์ มีประสิทธิภาพรวมอยู่ที่ หกสิบถึงเก้าสิบ ลูเมนต่อวัตต์ ประสิทธิภาพหลอดไฟจะดีกว่าหลอดแสงจันทร์นะครับ วัตต์ก็มีให้เลือกมากกว่านะครับ สูงกว่าด้วย นะครับ เพราะนั้นหลอดเมทัลฮาไลด์ก็ จะเหมาะสำหรับงานที่ต้องการความส่องสว่างเยอะๆ มากๆ นั่นเอง นะครับ มีโครงสร้างภายในคล้ายกับหลอดแสงจันทร์ เพียงแต่ว่าตรงหลอดอาร์ค นะ ถ้าเราเทียบขนาดของหลอดอาร์คภายในนะ ของเมทัลฮาไลด์จะเล็กกว่า เทียบวัตต์ต่อวัตต์นะ จะเล็กกว่าเล็กน้อย นะครับ โครงสร้างภายในจะคล้ายๆกัน นะครับ มีการเติมอาร์กอน นีออนนะ คริปทอนผสมเข้าไป แต่ยังมีพวกนี้ครับ โลหะไอโอไดด์ นี่ เมทัลลิกนะ โอดิต นะ อันนี้ก็คือเป็นสารที่มันเป็นชื่อตามตัวเนี้ยที่เรียกว่าเมทอนใช่ไหม เมทอนก็คือเป็นสารเหมือนเหมือนของแข็งนะ ผสมเข้าไปด้วย ซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้แสงมัน สวยขึ้น สีของแสงในหลอดที่เป็นเมทัลฮาไลด์ จะสวยจะสว่าง จะใกล้เคียงแสงแดดมากกว่าหลอดแสงจันทร์ เออถ้าพูดง่ายๆหลอดแสงจันทร์เป็นตัวแทนของพระจันทร์ หลอดเมทัลฮาไลด์ก็เป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ เอออย่างนั้นเลยถูกไหมหลอดแสงจันทร์ก็ได้แสงประมาณนึงเห็นไหมแสงออกเหลืองๆนวลๆใสๆสว่างประมาณหนึ่งเรื่อยๆแต่เมทัลฮาไลด์มาแบบฟุ่ม สว่างหนักเลยนะอันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัด นะครับสีมันจะสมดุลสีมันจะออกขาวสมดุล โดยที่ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ ไม่ต้องเคลือบผิวภายในด้วยสารฟอสเฟอร์เลย เออก็คือหลอดข้างนอกมันเป็นหลอดใสๆเลย แต่สีอ่ะมันจะเป็นสีขาวจั๊วๆเลย นะแต่ถ้าเป็นหลอดแสงจันทร์คุณต้องเคลือบใช่ไหมคือต้องเคลือบช่วยอ่ะ แต่หลอดเมทัลฮาไลด์ไม่ต้อง ฉันสามารถทำแสงขาวได้ด้วยตัวเอง ก็เหตุผลมาจากการเติมพวกสารโลหะตัวนี้เข้าไปนั่นเอง นะครับลำแสงได้มากกว่านะครับ ตัวกระเปาะแก้วด้านนอกเนี่ยก็คือไม่ต้องเคลือบฟอสเฟอร์เลย นะครับก็มีการเติมสารในตระกูลฮาไลด์เข้าไป นะครับมีโซเดียม มีทาเนียมสแกนเดียมไอโอไดด์ มีอาร์กอนนีออนพวกนี้ นะมีกรดประหลอดเติมเข้าไป สารพวกนี้ก็ไปทำปฏิกิริยาทำให้แสงมันออกมาเป็นสีที่สมดุล ใกล้เคียงแสงแดดนะครับโดยที่ไม่ต้องเติม สารฟอสเฟอร์ นะก็คือไม่ต้องเคลือบผิว กระป๋องแก้วด้านในด้วยฟอสเฟอร์ นะครับงานที่เหมาะกับมันก็คือพวกสนามกีฬา งานที่มีการถ่ายทอดโทรทัศน์ เห็นไหมสนามบอลที่มีการถ่ายทอดโทรทัศน์พวกนี้ต้องการแสงที่เหมือนแสงแดด สวนสาธารณะไฟสาดอาคารนี่ ไฟส่องป้าย นะไฟส่องป้ายโฆษณา นะครับอันนี้เราพูดก่อนยุคที่จะมี แอล อี ดี นะอาจารย์ครับเดี๋ยวนี้เป็น แอล อี ดี หมดอ่ะใช่แล้วไม่เถียงแต่ถ้าเป็นยุคก่อนที่มี แอล อี ดี หลอดเมทัลฮาไลด์มันจะทำหน้าที่แบบนั้น ส่องกำแพงเมืองส่องอนุสาวรีย์ส่องอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอะไรพวกนี้ แสงมันจะเป็นแสงขาวนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้แสงขาวทั้งหมดอ่ะเขาอาจจะใช้เป็นแบบสองสี ก็คือเมทัลฮาไลด์ด้วยแล้วก็โซเดียมไปด้วยมันก็จะไปผสมกัน ถ้าคุณใช้ เมทัลฮาไลด์อย่างเดียวมันก็ขาวจั๊วะใช่ไหมคุณใช้โซเดียมอย่างเดียวมันก็เหลืองอ๋อยเออ เพราะนั้นทำยังไงวะก็ mix สีเลย ยิงคู่เลยปืด นี่คือวิธีการ เพราะนั้นบางบางสถานที่เขาจะใช้สองหลอดเลยครับเมทัลฮาไลด์ด้วย โซเดียมไฮ คู่กันเลยแล้วก็ยิงไป พร้อมกันเหมือนกับเป็นการ mix mix ลำแสง ผสมนะครับ อันนั้นแน่นอนฮะหลอดพวกนี้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นี่สังเกตว่าหลอดอาร์คเขาจะเป็นหลอดเล็กๆถ้าเราไปเทียบกับหลอดแสงจันทร์เราจะเห็นชัดเลยว่าในในวัตต์เดียวกันนะ ไซส์ของตัวหลอดอาร์คเนี่ยจะเล็กกว่า นะครับโครงสร้างส่วนประกอบก็จะใกล้เคียงกัน แต่ตัวหลอดอาร์คจะเล็กกว่านะครับข้างข้างในก็จะมีพวกตัวค้ำโยงค้ำโยงต่างๆ และที่สำคัญคือต้องมีทั้ง ballast แล้วก็ ignitor นะครับ ballast ก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าตัวสร้างแรงดันสูงเนาะแต่ตัว ignitor เนี่ยเขาเรียกว่าตัวจุดไส้หลอด นะมีมี ignitor เข้ามา เป็นตัวจุดกระตุ้น การทำงานของหลอด เข้ามานะครับ จริงๆมันจะมีรุ่นที่ใช้ ignitor กับรุ่นที่ไม่ใช้ ignitor นะ อยู่ที่ตัวหลอดด้วยนี่ถ้ามี ignitor ก็จะเป็นวงจรนี้ตัว Z เนี่ยคือ ignitor แต่วงจรที่ไม่มี ignitor ก็มีนะแต่ต้องดูรุ่นของหลอดไง นะถามว่าจะใช้รุ่นไหนอันนี้แล้วแต่หลอดเลยหลอดบางตัวบอกว่าเฮ้ยหลอดรุ่นนี้วัตต์แค่นี้ไม่ต้องใช้ ignitor ใช้แต่ ballast ก็จุดติดละเนี่ยอันนี้คือ ballast นะตัว D นี่คือ ballast ballast นี่ต้องใช้แน่ๆนะแต่ถ้าหลอดที่มันมีวัตต์เยอะๆมันต้องใช้ ignitor ช่วยนะก็ต้องต่อ ignitor เข้าไป วงจรมันก็จะเป็นวงจรที่มี ignitor นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลอดขึ้นอยู่กับผู้ผลิตในแต่ละเจ้า นี่อันนี้โครงสร้างภายในของมันอันนี้คือตัว ballast อันนี้คือตัว ignitor นะครับ บัลลาสต์ส่วนใหญ่อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะที่ผมเจอจะเป็นบัลลาสต์แกนเหล็ก เพราะนั้นน้ำหนักจะค่อนข้างจะเยอะ นะ inductor นี่ตัวจะเล็กกว่าน้ำหนักก็จะเบากว่า อ่าตัวตัวนี้ไม่ใช่ inductor นะโทษทีอันนี้เป็น capacitor เออลืมไป เพราะว่าตัวเนี้ยเห็นไหมตัว K ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะแต่ถ้าใส่มันจะจะช่วยในการปรับ power factor ของตัวบัลลาสต์ เพราะอย่างที่บอกบัลลาสต์มันจะเป็นบัลลาสต์แกนเหล็กขนาดใหญ่ ค่า L มันจะเยอะถูกไหมถ้าเราเรียนในเรื่องของ power factor ก็คือเราต้องเอา C มาล้าง นะ อาร์ แอล C จำได้ไหม มี L มากๆก็เอา C มาต่อขนานมันก็จะเหมือนกับเป็นตัวหักล้าง ค่าทางด้าน power factor นะอันนี้ขออภัยด้วยนี่เป็น C นะฮะอันนี้เป็นตัวบัลลาสต์เป็น L นะฮะ นี่เพราะนั้นหลักการทำงานก็ทำงานคล้ายๆเหมือนกับหลอดแสงจันทร์ เพียงแต่ว่าต้องมี inductor มาช่วยจุดหลอด นะหน้าที่ของมันก็จะไปกระตุ้นในสารของไดโออ่าไอโอไดด์นะครับซึ่งซึ่งเป็นสารแกนเป็นเขาเรียกว่าสสารที่เป็นของแข็ง นะที่เราเติมเข้าไปในตัวของเมทัลฮาไลด์ นะก็จะทำให้เปล่งแสงออกมาเป็นความยาวที่เป็นแสงเหมือนคล้ายๆแสงแดด ใช้เวลาในการจุดติดประมาณสามนาทีอาจจะใช้เวลาถึง สี่ถึงหก นาทีเพื่อให้แสงสว่างเต็มที่ นะแล้วก็ใช้เวลา restart ก็คือถ้าไฟดับแล้วก็จุดใหม่เนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เห็นไหมเพราะนั้นหลอดประเภทพวกนี้มันจะเปิดปุ๊บติดปั๊บไม่ได้ นะครับ อายุการใช้งานประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมงขึ้นอยู่กับวัตต์ของหลอดนะครับอันนี้โดยคิดการเปิดสิบชั่วโมงต่อครั้งนะ การใช้งานก็จะเหมาะสำหรับพวกเพดานสูงๆนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมเป็นโกดังเก็บของนะแล้วก็จะใส่ไปในโคมที่เรียกว่า High Bay เดี๋ยวโคมต่างๆพวกนี้คราวหน้าเราจะได้เรียนนะโคม High Bay โคม Low Bay โคม floodlight นะพวกนี้ก็จะมี ลักษณะโคมที่แตกต่างกันการใช้หลอดก็จะมีการใช้หลอดที่เหมาะสมกับโคมแต่ละโคมด้วยนะครับ อย่างโคม high bay เงี้ยคุณจะไปหลอดไส้ไม่ใส่ไม่ได้ คุณก็ต้องใช้หลอดประเภทแสงจันทร์เมทัลฮาไลด์หรือ high sodium นะเพราะว่าจะเป็นโคมที่มีขั้ว อี สี่สิบ นะเป็นแบบขั้วใหญ่นะครับเพราะนั้นมันจะเหมาะสำหรับหลอดที่มีวัตต์สูงๆนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ส่องสว่างสนามกีฬาเนี่ยโคมไฟอยู่ข้างบนเนี่ยคนอยู่ตรงนี้ข้างล่างเนี่ย ถ้าเราเราตีคนว่าประมาณสองเมตรใช่ไหมจริงๆไม่ถึงสองเมตรด้วยซ้ำ เนี่ยอันนี้กี่เท่าตัวผมว่าถ้าเทียบแล้วน่าจะมีมียี่สิบเมตรอะ จากพื้นดินขึ้นไป อันนี้เป็นลานสเก็ตถูกไหมสนามกีฬานะครับ หรือเป็นไฟที่สาดอาคาร เน้นความสวยงามเนี้ยส่องกำแพงเมืองส่องปราสาท นะก็จะทำให้เกิดมิติความสวยงามเกิดขึ้นตอนกลางคืน นะไฟสนามกีฬานี่เห็นไหม อยู่บนเสาสูงเลยสูงมากๆด้วยนะ สี่สิบห้าสิบ เมตรนู่นน่ะ แล้วก็ส่องลำแสงลงไปที่พื้นสนามบอล เห็นไหมนี่ก็ใช่นะ อาจจะไม่ใช่สนามบอลอย่างเดียวก็ได้เป็นสนามลานกว้างๆนะ ลานจอดรถ ได้หมด นะครับ จำนวนของหลอดก็แล้วแต่ หรือพวกเพดานสูงๆนะครับอันนี้สีมันอาจจะออกเหลืองๆนะอาจจะเรื่องของวัสดุนะ นะจริงๆเราสามารถใส่หลอดที่มันมีความหลากหลายของสีได้ คือเราไม่ต้องการขาวจั๊วะเราไม่ต้องการเหลืองมากเราก็ใช้เป็นแบบผสมกัน มีทั้งเมทัลฮาไลด์มีทั้งไฮโซเดียม นะใส่ไปนะเราก็สามารถที่จะเล่นสีได้ นะครับอันนั้นก็ข้อดีเขาว่ากันไป นะฝ้าเพดานสูงๆใช่ไหมแล้วก็เมทัลฮาไลด์ไปใส่ นะพวกโถงเพดานอย่างเงี้ย อันนี้เราสามารถเลือกได้นะคุณจะอาจจะใช้แสงจันทร์ก็ได้นะ หรือจะใช้เมทัลฮาไลด์ก็ได้นะก็ลองลองเทียบดูในส่วนของการใช้งาน นะ ซึ่งจะใช้เท่าไหร่ก็ต้องมาคำนวณถูกไหมอาจารย์ครับผมจะใช้หลอดเท่าไหร่ อันนั้นก็ต้องคำนวณว่าคุณต้องการแสงกี่ลัก นะแสงกี่ลักพื้นที่เท่าไหร่ความสูงติดตั้งเท่าไหร่ ก็ไปเลือกหลอดที่มันมีลูเมนที่เหมาะสมเอามาใส่ พวกนี้ก็ต้องผ่านการคำนวณเนาะนี่สนามบอลใช่ไหม อยู่ <coughs> บนหลังคาเลยแล้วก็ส่องลงไป อันนี้ก็จะมีการเล่นมุมนะก้มมุมเงยมุมเลี้ยว ยากนะในส่วนของการดีไซน์ระบบ outdoor lighting นะแต่พวกเราไม่ต้องห่วงนะเราไม่ได้เรียนไปถึงขนาดนั้น เราได้เรียนในส่วนของที่เป็น indoor lighting ซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ของจริงเลย สองพัน วัตต์นะฮะเป็นเมทัลฮาไลด์นี่ขนาดประมาณนี้เลยนี่เทียบกับมือนะยาว เกือบฟุต อันนี้เป็นเมทัลฮาไลด์ สองพัน วัตต์นะ นี่อันนี้ไปใส่โคมที่เป็นโคมส่องสนามกีฬา นะครับอันนี้เขาเรียกว่าโคมแบบ floodlight floodlight ก็คือเป็นแบบไฟ ส่อง นะบังคับแสงให้มันพุ่งเป็นลำแสงออกไป นะเพราะตัวหลอดแสงมันจะออกรอบๆหลอดใช่ไหม เราต้องการบังคับแสงให้วิ่งไปข้างข้างหน้าเพราะตัวหลอดมันก็จะมีการใส่สารสะท้อนแสงเคลือบแสงลงไป เพื่อให้ลำแสงที่ออกมาจากหลอดทั้งหมดพุ่งไปข้างด้านหน้า ตามทิศทางที่เราอยากจะได้ อันนี้คืองานเดียวกันนะสังเกตว่ากล่องนี่จะเหมือนกันก็คือหลอดตัวนี้ มาใส่ในโคมตัวนี้ นะครับแต่มันจะไม่มีแค่นี้นะมันจะมีกล่องที่เอาไว้ใส่ ballast กับ inductor ด้วย นะจะเป็นเหมือนกล่องไว้ใส่อุปกรณ์ประกอบ วงจรของหลอดนะครับ แล้วก็เดินสายลงมาข้างล่างนี่คือหน้างานที่เขาติดไป เนี่ยไอ้หลอดตัวเนี้ย เห็นไหมเขาไม่ได้ใช้แค่หลอดเดียวนะ เขาไปใส่เนี่ยเฉพาะตรงเนี้ยถ้านับด้วยตาเนี่ย ประมาณเก้าโคมละ เก้าชุดไอ้ข้างล่างนี่ไม่เกี่ยวไหม ตัวข้างบนนี่คือตัวที่ใส่เข้าไป นะ อันนี้เป็นภาพหน้างานพอดีผมไปเจอแล้วก็ถ่ายมาให้ดูนะครับ ใช้แทนหลอดฟลูออเรสเซนต์กรณีเพดานสูงๆก็เหมือนกับหลอดแสงจันทร์นั่นแหละนะก็คือใช้งานทดแทนในบริเวณที่ต้องการลำแสงเยอะๆนะครับ นี่ นะหลอดมันจะเริ่มตั้งแต่สองร้อยห้าสิบวัตต์ ถ้าพวกเราจำแสงจันทร์เมื่อกี้ได้ใช่ไหมมันจะเริ่มแปดเท่าไหร่ห้าสิบวัตต์ใช่ไหม เออแต่ถ้าเป็นเมทัลฮาไลด์มันจะมาเริ่มที่สองร้อยห้าสิบ คือวัตต์มันจะมีเลเวลที่สูงกว่า รวมทั้งลูเมนด้วยเห็นไหม สอง สองร้อยห้าสิบลูเมนตัวแรกซัดไป สองหมื่นหนึ่งพัน ละ ลำแสงจะเยอะกว่า อย่างหลอด สองพัน เมื่อกี้ ลำแสงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ลูเมน คือหลอดหลอดเดียวแม่งสว่างจ้าเลย นะครับแต่ก็อาจจะยังไม่พอสำหรับสนามกีฬาเนาะสนามฟุตบอลเงี้ยก็ต้องใช้หลายๆหลอด นะครับอายุการใช้งานอยู่ที่ เก้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน เก้าพัน หกพัน ก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะ ถ้าเราอยากจะได้ข้อมูลที่มันถูกต้อง direct พวกนี้ต้องขอจากผู้ผลิตโดยตรงนะครับ นะอันนี้เป็นข้อมูลกลางๆคร่าวๆนะเพื่อจะได้ใช้ในการ reference ในการออกแบบ แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องตรงกับหลอดยี่ห้อนั้นๆ ต้องขอแคตตาล็อกเขาเรียกว่า data data sheet technical data sheet ของหลอดไฟ รุ่นนั้นยี่ห้อนั้น ซีรีส์นั้นมันจะมีหลาย pattern ยี่ห้อวัตต์ซีรีส์รุ่นที่เขาผลิตมันจะมีการข้อมูลที่เปลี่ยนอยู่ตลอดนะเพราะนั้นลูเมนที่เราจะมาใช้อ่ะมันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อน กันได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะเวลาเราดีไซน์แสงสว่างไปแล้วอ้าวทำไมอาจารย์ดีไซน์มาแล้ว ใส่ไปแล้ว ทำไมไม่สว่างหรือสว่างมากไปเนี่ยมันก็จะมีมีปัญหาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเวลาเราทำดีไซน์เราอาจจะอิงลูเมนจากค่าค่าหนึ่ง หรือถ้าเราใช้ซอฟต์แวร์ก็ตามเราอาจจะมี Database อยู่ที่ค่าค่าหนึ่งถูกไหมแต่พอเข้าไปซื้อมาใส่หน้างานจริง ลูเมนมันไม่ตรงกันไง ลูเมนไม่ตรงไม่พอนะลำแสงมันอาจจะคาดเคลื่อนกัน นะมันก็จะส่งผลกับ ค่าของความส่องสว่างที่จะเกิดขึ้นกับหน้างานจริง ได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ยากมากมันไม่เหมือนกับ ดีไซน์ ระบบทั่วไป เพราะว่าตัวแปรในเรื่องของ lighting มันเยอะ การสะท้อนแสงความสูงผิดไปนิดเดียวก็ลำแสงก็เปลี่ยนแล้ว ตัวหลอดเองลำแสงก็เปลี่ยนก็เปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับ หรือโคมไฟมาสะท้อนแสงไม่ดี บังคับแสงแล้วมันไม่ได้มาตามที่เรา คิดเอาไว้นะหรือซอฟต์แวร์ คำนวณได้อะไรเงี้ยของจริงมันไม่ตรงกันมันก็จะทำให้แสงมันเพี้ยน ได้นะครับ การถ่ายทอดพลังงานของเมทัลฮาไลด์ใส่พลังงานเข้าไปหนึ่งร้อยได้แสงออกมายี่สิบสี่น่าเยอะกว่าแสงจันทร์แสงจันทร์เมื่อกี้ได้ประมาณสิบสี่ใช่ไหม เมทัลฮาไลด์ยี่สิบสี่ก็เยอะกว่านะครับ